สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ โอ้ย้ายบ่ออีกแล้วครับ ทีมงานตัวหนึ่ง อู้รถขายสติกเกอร์ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ นี่ครับไม่ทำงานเลยถือกล้องอย่างเดียวเลย
กกอกอีก
จานชู
นะ
เอ้าสวัสดีครับ
ยิ่งกว่ากกอกอีก
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับลุงมิมล้อหลุดครับ
กกกอกดังไม่ไม่เท่าโทหนึ่งอ่ะ
ล้อหลุด ฮะ
กกอกอ่ะ กกอกดังสู้โทหนึ่งไม่ได้เลยนะ
นี่
ใช่
ได้เหรอ พี่วุฒิบอกกกอกสู้คนหนึ่งไม่ได้ครับเรื่องช่อง YouTube นี่
อู้ ไม่นิ้วสวยเด้อ
สวัสดีครับลุงมิมล้อหลุดครับ
มิมล้อหลุด ล้อเหล็กไม่ได้นี่
สวัสดีครับเข้ามาแล้วในช่องพี่นิ่มแล้วก็อย่าลืมล็อกกี้นี่นะครับ
อ้าว โอ้ โอ้ อันนี้ใครอีกนี่ โอ้หายหน้าหายตาสวัสดีครับผม
ต้อมสายล่อง
หนีหายหน้าหายตาไปไหน
ต้อมสายล่อง
ต้อมสายล่อง
ต้อมสายล่องเปลี่ยนชื่อนะ
โอ
ต้อมสายล่อ้ง
เหมือนมาจากป่าเลยเว้ย
ขับรถแอร์
นี่ก็อานัทเฮลรอครับ
ขับรถแอร์แต่ดัง
สวัสดีครับผม
แน่บอกว่าดำตาม
ตอนนี้ก็ศูนย์รวม
นี่ครับคนขับใหม่เจ้ายักษ์นะ
ศูนย์รวมช่องยูทูบครับเฮฮากันครับนี่อยู่ในคอกวัวครับนี่
อืม
ถ้าดูคลิปนี้ก็อยากฮาก็ก็ต้องดูให้จบนะครับ
โอ้ ต้อมหมอต้อมหมอหมอความ สบายเลยครับต้อมหมอความได้หมอตาลขับรถแทนนะ
ไอ้ตาลไปไหน
เอาไอ้ตาลไปโผด
ฮะ
ฮะ
เอาไอ้ตาลไปโผดแล้วตัวเองหนีมานี่ เอาภาษา
นี่ครับ
เอาไอ้ตาลไปปล่อยกับตาตุน
อีสานบ้านเฮาโผดนี่คือเอาไปทิมเนาะ
แมน
มันอยากไปแต่นู่นเนาะไอ้พวกเราว่าไม่อยากไปนู่นมันอยากไป
สบายเลยครับเซวุฒ
ไปไปแล้วไอ้วิ่งไปนู่นแล้ว
ได้คนขับแล้ว
เอาไปทิมเอาอ้ายไปทิมไว้แล้วก็
เพราะว่าขับเองไม่ได้ถ่ายคลิปแล้ว <laughs> ไลฟ์สดอย่างเดียวครับ
ได้ถ่ายอยู่แต่
จอด จอดจอดถ่ายคลิปจะลำบากไง
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้เที่ยว
ไม่มันเคิกมันเคิก
มันคือ
เออมันเคิก
นี่ครับมาแล้วอนัทเฮลโร
เพราะแต่เมื่อวานเพราะแต่เมื่อวานโทรหาเราแล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
เวลาตัวเองจมอ่ะมันลงมาถ่ายตัวเองไม่ได้
จะมีคนขับ
ไปไม่ถ่ายเนี่ยมัวแต่ไปนู่น
ไงพี่
มัวแต่ไป สี่เลน เอ็งไม่วิ่งสี่เลนพวกไอ้นี่ดีเลยขี่
อืม รถยังไม่มีทะเบียน
ไหนสีเลนได้ข่าวว่าเป็นกำเลยเปล่า
ทะเบียนยังไม่มา
มีแต่กำเลยใช่ไหม
เวรกรรมนะ
ตะตะปูอ่ะ <laughs> เป็นกำเลยเรือใบ
เยอะมากครับเยอะมาก
โอ้อันตรายเนาะ
อันตราย
สู้บ้านกรวดไม่ได้หรอก
อยู่ไหนก็อยู่ได้ขอให้อยู่แบบปลอดภัย
ชื่อบ้านเปิดไม่น่าเป็นตัน
เออบ้านกรวด
ที่
<laughs> บ้านกรวดไม่มีครับไม่มีตะปูนะ
วิ่งไม่สบายใจเลย
มีแต่ไม้มีดหน้าสาม
ต้อง
นี่
จัด
มีแต่ไม้หน้าสามเลยใช่ไหม
โต้อะไรฟัน
รอยรถถูก
เนี่ยขับแรงๆเหมือนธงเนี่ยไม้หน้าสามเลยแหละ
ยี่จะขับเรงทุกคนเด้อเนาะ
เฮ้
นู่นู่ใส่จวด
สายจวดไหนคันไหน โอ้ร็อกกี้นี่สายจวดนี่ของแท้ตัวนี้
ไม่ต้องใส่
พูดถึงรถผมยังไม่ได้ทะเบียน
วางแผนแล้วครับจานชูกับ เท่าแก่ เอาลึกไม่อั้นครับขุดสองไร่
เอาออกลงตัว
โอ้ยถึงต่อใกล้ที่ไหน
ฮะ
เยอะ
ฮะ เอาไปเราเจอกันยกของลงแป๊บเดียว
เราไม่แย่งวัวอยู่ ลงไหนอย่าไปแย่งวัวอยู่อย่าไปแย่งไม่ได้แล้วเดี๋ยววัวเขาเข้าคอก
นี่แล้ว ตรงนั้นแหละนั่นแค่นั้นแหละ ร่มตรงนั้นแหละ
ตอนนี้อาจารย์ชูก็กำลังไหว้ครูอยู่ครับ
เดี๋ยว ผมหาค่าเหล้าให้ก่อนเด้อเที่ยวหนึ่ง
เออ ตรงไหน
หลังร้านกาแฟเที่ยวหนึ่ง
นี่ต้องให้ค่าในหน้าผมนะ
เขามาโบกแล้วขับรถหนีเขาหนีเออว่าเนี่ย
เอ้า ไอ้นั่นไอ้ต้อมบ่ ไอ้ต้อมมันผุดผุดโผล่โผล่อะ
โอ้ไรสังกัดเนาะ
ฮะ
ไรสังกัด
โอ
ถ้าผู้หญิงเขาเขาถ้าผู้หญิงเขาเรียกว่าอะไรนะ
้ สำเพ็ง
เฮ้ยเดี๋ยวท้องใจแรงเลย
โอ้มาแล้วครับต้อมกลับมาคืนแล้ว โอ้ลายสังกัดของแท้เลยต้อมหมอความนี่ ขุดขุดใหญ่ไหมครับท่าน ฮะ ปอด ปฏิโทดินเยอะแยะ
ตัวปวนเลยคุณจะให้ปวนเลย
ขอหน้าดินได้ไหม
ฮะ ได้ครับ เทตรงไหนครับหลวงพี่
เที่ยวละ เที่ยวละเท่าไหร่
เทตรงไหนครับ ใจจริงผมอยากได้
โอ้หน้าดินนี่
ผมอยากได้ข้างบนนู้นจริงๆฮะ
เนาะ มันวิ่ง
มันได้ออกนู่นเลย
<laughs> บ้านออก
ได้ลูกรังด้วย
ออกทางบ้านเออ
ข้างบนอ่ะ
ตรงนั้นมีลูกรังเนาะ
ตรงนี้ไม่มีแล้วนี่
อันนี้ไม่ใช่หางล็อกนี่ที่เราขุดแต่ก่อนใช่ป่ะ
ครับนี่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 ตรงนี้
อ๋อ
นี่ขุดหนึ่งไร่อ่ะ
ใช่ครับ ตรงนั้นจะได้วิ่งออกบ้านพอดีเลย
อืม
โอ้หน้าดินสวยนะนี่ลึกด้วยครับ
สวยไหม เนาะ
ครับ
แต่ใจอยากได้ข้างบนนู่นแหละ
หน้าดิน แต่ถ้าข้างบนอ่ะมันจะขุดได้ลึกอีก
อืม
เพราะมันสูง
ข้างบนก็ได้หน้าดินได้ลูกหลังด้วย
อืม
เอาไปเทตกไว้เนาะ
ใกล้ๆบ้านเนาะลัดไปสต็อกพอดีเลยครับ
อืม
อ้าวจานชูว่าไงครับ คนดูเยอะมากเลยครับจานชูนี่น้องใหม่ไฟแรงจริงเลยนี่ทีมงานโทหนึ่งนี่ ไลฟ์สดนี่คนดูมีแต่หลักพันนะครับ
โร่ย เอ้ยบักเป็นอีกโร่ละติ ทำโยตรงโยตลอด แต่พอได้ถึงดินแห้งนะ ดินแห้งอยู่แล้ว
นี่ พอหนึ่งกลับมาบ้านกรวดนี่ทีมงานดำกรีนนี่ตกงานครับ เพราะว่าเจ้าถิ่นกลับมาแล้ว เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นกลับมาแล้ว
นี่เลย นี่เลยตัวการเลยแย่งงานผมไปหมดเลยบ้านกรวด ยังนี่ยังยังไม่ได้คุยกันเลยครับ
ยังไม่ได้สะสางบ่
ยังไม่ได้คุยกันเลยว่าเราอ่ะ
<laughs> นี่เจ้าถิ่นกลับมาแล้วทีมงานดำกรีนนี่ตกกระป๋องครับ <laughs> สู้เจ้าถิ่นไม่ได้หรอก
โอ้ตอนไหนไม่ได้ผมเป็นเคย
<laughs>
ผมเป็นเคยบ้านกรวดนี่
แถวนี้นี่เก็บเรียบครับเสียตินเก็บเรียบแถวนี้ เพราะว่า
อันนี้ถ้าแกตินจะไปวนออกใต้เครื่องด้วย
เอาเอาเอาเที่ยวมาเช็ดก่อน
ต้อม ตกลงอยู่สังกัดไหนกันแน่วะ
สังกัดนี่แหละอันนั้นไปช่วยเขา
ลงได้สี่
โอ้
ได้ลงได้เยอะกว่า
สาม
มาแล้วครับต้อมหมอความ
ตรงนั้นคนละสามหมดมั้ง
นัด
ฮะ
อันนั้นอันนั้น
ก่อนนู้นได้กี่เที่ยว
อันนั้นได้สี่
นี่ครับ
เออมีมีได้อยู่สองคันนะ
สามสามหมด นี่สี่สองพันเนาะ
ครับตรงนั้นสามหมดเลย
เดี๋ยวไปหาพับเรือใบดีกว่า
นี่ ไงเรา จัดการเลยไหมนี่
<laughs>
นี่เจอตัวแล้วเนี่ย
ตัวปัญหาเลยอ่ะ
ใช่
ไหนไหนใครแค่
โอ้ยอย่าอย่าอย่าต้อมใจเย็น
อย่านะ ตอนนี้ทีมงานตอนหนึ่งมีมือปืนแล้วนะ
ผมมาดีครับผมมาดี
งานที่ผมหาไว้เนี่ยมันเทของผมหมดเลย เนี่ย
เจอตัวแล้วบอก
โอ้ยตายตายตาย ไปเลย โรเล็ก
โอ้
อย่างนี้เราต้องเชือกผูกขาไว้แล้วเอาผูกใส่ท้ายรถดำครับ
ลากเลยใช่ไหม เขาสั่งลูกน้องเขา
มีเติมน้ำมันอย่าง มีเติมห้าร้อยเพราะ
โอ้รถไปอย่างใหญ่เติมห้าร้อย
โอ้รถประหยัดเนาะ
โอ้
ปกติผมขับ
ถังอย่างใหญ่เลย
ปกติผมขับเติมวันละแปดร้อย
นี่นะ
ใช่
เพราะว่าเบิ้ลใช่ไหม เพราะว่าเบิ้ล
ไปเติมวันละแปดร้อยวิ่งทั้งวันเลย
อ๋อวิ่งทั้งวันเลย
ใช่
อืม ถ้านัดขับล่ะ
ไอ้นัดเพิ่งกลับเมื่อวานเอง
นัดขับต้องเติมวันละพันเนาะ เพราะว่า
มันประหยัดไหม
แรง
ประหยัดประหยัดเนาะ มันจะเครื่องใหญ่แต่ประหยัดนะ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวผมจ้างพี่ ขับ พี่จะได้รู้ว่าประหยัดไม่ประหยัด
นี่
ใช่
อยากขับอ่ะอยากขับอ่ะ
วันละร้อยเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาคุณคุณเลยฟังดูสิมานี่นะ
ลบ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 
เอาแล้วนะ
ฮะเฮ้ย
เอาเร็วแล้วเหรอ
อะไรเนี่ยโอ้ โอ้หน้าดินสวยมากเลยเสีย ขอซื้อหน้าดินสักสิบเที่ยวได้ไหม
ไม่ได้ครับทีมทีมงานใครทีมงานมัน
<laughs> ใจร้าย ไออยากขับอ่ะจริงๆอยากขับมากเลย
ขับเลย
อยากขับรถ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 หล่อครับ เหมือนจะเหยียบสนุกดีเนาะ มันใหญ่ไงมันโอ้ อ่ะจานชูทำแนวแล้วครับ
แปดสิบโอ้กินการดูแบบนี้
โอ้หน้าดินไหม หน้าดินสวยมากเลย สั่งแล้วครับ
เดินทางได้ไหม
ดูว่า ดูว่าจะมีลูกรังหรือเปล่า โอ้แข็งเป๊กเลย ลงข้างล่างเลยนี่ เปิดถอยเลย โอ้ เดี๋ยวสั่งเก็บเลยต้อมนี่ ฮะ
อ๋ออันนี้ใส่เป็นผู้สะ ใส่เป็นทางนะ เป็นทาง
โอ้ดินแห้งดีมากเลย
ได้ลาวเจเหรอ
เนาะ ไปขายตรงไหนโอ้
ข้อสารึง ข้อสารึงเจริญ
นี่ ขายมากครับดินเอ้ยขายง่ายครับดินแบบนี้
ไปเสียงเหรอ
ขายง่ายมาก
ขายไม่ง่ายหรอกพี่ไม่มางานไปกินหมดแล้วเนาะ
ฮะ
พี่ไม่มางานไปกินหมดแล้วเนาะขายไม่ง่าย
มีมีมีนะมีหน้าดินอยู่
ผมไม่อยู่บ้านน่ะยี่สิบกว่าเที่ยวอ่ะ
มีที่ ฮะ
ยี่สิบกว่าเที่ยว
มี โอ้แข็งเลยเว้ย แข็งเป๊กเลย แจ๋วเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ